สวัสดีครับเด็กๆนะที่น่ารักทุกคนหัวหน้าเชิญครับ
นักเรียนทั้งหมดนั่งที่เรียบร้อย นักเรียนทั้งหมดหลังตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้พบกับคุณครูต้นเช่นเคยนะครับวันนี้ครูต้น จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เด็กๆพอรู้จักไหมครับว่ากรุงรัตนโกสินทร์อยู่ในช่วงยุคสมัยใดของประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ รู้จักครับอ่ากรุงรัตนโกสินทร์นะครับ นะครับปัจจุบันนะครับก็คือ ยุคปัจจุบันของเรานะครับกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนอื่นเลยนะครับครูต้นจะให้เด็กๆได้ดูวิดีโอสักสามนาทีอยากดูไหม อ่านะครับเตรียมตัวดูนะครับคลิปเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์
โกสินทร์ กรุงรัตนโกสินทร์ถูกสถาปนาโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งพระองค์ได้เถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยพระองค์ได้ย้ายราชธานีใหม่มาตั้งที่ตำบลบางกอก ซึ่งจะอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และราชธานีใหม่หรือกรุงรัตนโกสินทร์จะอยู่ตรงข้ามกับราชธานีเดิมหรือกรุงธนบุรีค่ะ หลังจากที่สร้างราชธานีใหม่ รัชกาลที่หนึ่งหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญมาประดิษฐาน คือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือที่รู้จักกันในชื่อพระแก้วมรกตค่ะ ซึ่งราชธานีใหม่นะคะมีนามว่ากรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ โดยสาเหตุที่รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีทั้งหมดสี่สาเหตุด้วยกันนะคะหนึ่งที่ตั้งของกรุงธนบุรีมีน้ำกัดเซาะทำให้ตลิ่งเนี่ยสามารถพังทลายได้ตลอดเวลา สอง กรุงธนบุรีเป็นเมืองอกแตก มีแม่น้ำไหลผ่ากลาง ยากที่จะป้องกันข้าศึกที่จะเข้ามาโจมตีทางเรือค่ะ สาม พระราชวังเดิมคับแคบ เพราะว่ามีวัดขนาบอยู่ทั้งสองข้าง และสี่ กรุงรัตนโกสินทร์มีเส้นทางออกสู่ทะเล ทำให้สะดวกต่อการคมนาคมและค้าขายกับชาวต่างชาติ โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ กรุงรัตนโกสินทร์มีกษัตริย์ปกครองทั้งสิ้นสิบพระองค์ดังนี้ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และรัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
คิดออกมานะครับ เมื่อทำงานตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องจัดเตรียมทีมงานเพื่อนำเสนอต่อไป เป็นไงบ้างครับสนุกไหมลูก ช่วยกันลูกช่วยกันนะครับว่าแต่ละคนสามารถออกความคิดเห็นได้เลย นะครับซึ่งข้อมูลแต่ละคนนะครับครูต้นได้มอบหมายไปละ ว่าข้อมูลของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นอย่างไรบ้าง ครับแสดงความคิดออกมาผ่าน Mind Mapping หรือแผนภาพความคิดได้เลย ครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็แต่ละกลุ่มก็เตรียมตัวนำเสนอนะครับตัวแทนนำเสนอข้อมูลให้เพื่อนๆฟัง แล้วเราก็จะมาสรุป นะครับองค์ความรู้ ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง